สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ ห้า ลีกครับ คู่แรก ฮอฟเฟนไฮพบกับโบคุม ทีมโบคุม ฟอร์มดูเดือดกันสุดๆ ด้วยสถิติไร้พ่าย ห้า เกมท้าย ขณะที่ฮอฟเฟนไฮ ไม่สามารถเก็บชัยได้เลยจาก ห้า เกมท้าย ฟันธงฮอฟเฟนไฮไม่น่าเชียร์ คู่ที่ สอง ยูเวนตุส พบกับนาโปลี ยูเวนตุส ฟอร์มแนวรุกกำลังเร่าร้อนเอาการ ด้วยสถิติชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง จาก สิบ เกมหลังที่ผ่านมาทุกรายการ ต่างจากนาโปลีที่แพ้ สอง เกมท้าย งานนี้ฟันธงยูเวนตุสดูเดือด คู่ที่ สาม เกตาเฟ่พบกับบาเลนเซีย ทีมเกตาเฟ่ทำผลงานช่วงหลังออกมาได้ดูดีกว่าด้วยสถิติ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง บวกกับทั้งสองทีมต่างมีดีกันในบ้าน ฉะนั้นเกมนี้ฟันธงเกตาเฟ่เด็ดชัย คู่ที่ สี่ มงเปลิเย่พบกับลองมงเปลิเย่ยังไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เลยตลอด สี่ เกมท้ายสุดที่พบกัน แถมล่าสุดยังบุกไปพ่ายโมนาโก สองต่อศูนย์ ต่างจากลองที่ชนะ สาม แพ้ สอง จาก ห้า เกมท้ายสุดที่ผ่านมา ฟันธงลองบอกไหว คู่ที่ ห้า โคเวนที่พบกับเบอร์มิงแฮม ทีมเบอร์มิงแฮม ฟอร์มหลังย่ำแย่ด้วยสถิติชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง บ่งบอกถึงแนวรับที่ละหลวม ขณะที่โคเวนที่มีความมั่นใจที่ดีจากเกมล่าสุดที่พบกันด้วยผลงานเปิดบ้านเอาชนะคู่แข่งมาได้ สองต่อศูนย์ คาดว่าเกมนี้โคเวนที่ไม่แพ้ชัวร์ ถ้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ